เปิดให้ดูแล้วก็ขับ ไอเดอร์ไม่อยู่อ่ะ ไอเดอร์ตื่นไม่นอน
ผมไม่ไปแล้วลุงฟาร์มดีกว่า
เออดีนั่นแหละ ไม่ไปก็ออกไปเลย
48ลุง 48ของเรามีใครบ้างวะ มีกี่คัน
ไม่รู้เหมือนกัน
มีคันนี้ของก๊อต
ลุงแก๊งลุงมีใครเสียงแบบว่าเสียงเด็กๆไหมครับ
เด็กๆเหรอครับ
ใช่
ลองเรียนแบบให้ดูหน่อยครับ
โอ้เรียนแบบไม่ยากเลยอะก็เสียงเด็กอะลุง
เด็กเพราะว่าเขาตั้งใจทำหรือว่าเด็กเพราะว่าเขาเด็กเลยครับ
เด็กเด็กเลยเสียงเด็กเลยครับ
เด็กเลยไม่น่ามี
ขับ C8 ด้วยเหรอ
ผู้ชายนะครับเนาะหรือผู้หญิง
ผู้ชายครับ
ผมนึกไม่ออกอะพี่
เสียงเด็ก แก๊งเรา
จำได้แค่เสียงออกเด็กอะ
สีผมมีสีผมมีอะไรไหมครับหรือว่าจำไม่ได้เลย
เสียงเด็กมีแค่เขือปะ
ใช่ผมกำลังนึกถึงเขือแต่ว่าเขือไม่มี C8 อะพี่
อ่าฮะ
นี่คือมีแต่รถฟาร์ม
ใช่มีฮันไลโล
ไม่อันนี้มีปัญหาอะไรกัน
เขา หาเจ้าของรถที่ทะเบียนตามนั้น C8 สีเทาใช่ปะครับ
ใช่ใช่ครับใช่
ไอหมูใครมี C8 สีเทาบ้างอะ
ก็
ทะเบียนใน JP
ไอ้ C8 สีเทาอ่ะเอ้ย C8 อ่ะของเรามีใครบ้างวะ
ผมเห็นแค่ของพี่ก๊อต
เนี่ย
ทะเบียนอะไรครับทะเบียนอะไรครับ
ดูไว้เขามาหา
JPU ครับ
JPU 450
อ๋อ450ของไอ้นี่เองครับ ของแฟนผมเอง เนี่ยอายุตะ
ครับผม
เออ
แล้ว
เราขับไม่เหรอ
ใครขับ
ใช่ใช่ใช่
อ้าวแล้วเขามาถาม
จำผมได้ไหม
ว่าไงครับพี่
จำได้ไหมครับ ที่ข้อหมู
คอกหมู ทำไมอะพี่ จำได้ครับ
จำได้ว่าพูดอะไรไหมครับ อะไรไม่ให้ดูอะไรอะที่ผมขอดูบัตรประชาชนอะ
จำได้ว่า พี่ขอดูบัตรประชาชนผมแล้วผมก็เลยว่าไม่เอาดีกว่าผมเลยออกไปเลย
ยูผู้เก็บเกี่ยวอะลุง ว่า
แล้ว
เพราะว่าพี่
ไงวะ
รอบแรกไม่ได้
บอกให้ผมลงจากรถมา
ริปเปอร์ลุงริปเปอร์
ฟังเหรอครับ ว่าให้จบที่อื่น
ริปเปอร์ลุง ยูตะผู้เก็บ
พวกอันนี้ผมไม่ได้ยินนะพี่
ไม่ได้ยินอะไรคุณก็ฟังอยู่นะตอนนั้นอะ
ผมบอกว่าครับครับ แต่ผมไม่ได้ยินที่พี่บอกว่าห้ามมาจกตรงเนี้ย
แล้วจะขับหนีทำไมอะ
ไม่ผมคิดว่าพี่จะปล้นผมด้วยไง
ผมบอกไปแล้วนะผมขอดูบัตรอะ
ใช่ใช่เพราะผมกลัวตรงนี้พี่อันนี้คือในความของผมนะคือผมเคยโดนแบบเอ้ยขอดูบัตรหน่อยแล้วผมก็โดนจ้วงเลย อันนี้ที่ผมเคยโดนมาไงเพราะว่าผมเออ
อ๋ออันนี้เขาไปจกปูนที่นั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วผมบอกไปแล้วว่าให้จบที่อื่นได้ไหมแล้วเขาบอกครับครับแล้วเขาก็ไป แล้วผมก็ไปจบแคปผมกลับมาอีกรอบเขาก็จบ แล้วผมก็บอกว่าผมก็จอดนิ่ง
อ้าว
แต่ไม่ผิดแต่ผมถามว่ามีแก๊งไหมเขาบอกไม่มี
นี่แหละที่ผม
แล้วผมขอดูบัตร
กลัวนี่ไงตอนแรกอะ
เขาบอกว่าเขาไม่ให้ดูไม่ให้ดูได้ไหมอะไรแบบนี้แหละแล้วเขาก็ขับออกไปเลย
ไม่ผมบอกว่าไม่เอาดีกว่าครับผมก็เลยขี่รถหนีไปเลยเพราะว่าผมกลัวโดนจ้วงไงพี่
อ๋อ เห็นเขามาบอกผมอยู่บอกว่าผมไปจกปูนมาเป็นไรไหมแต่ผมก็บอกเขาว่าตรงนั้นน่ะเขาห้ามจกของดูไว้เขาบอกอ๋อผมไม่รู้อะไรเงี้ยเพราะเออที่หลังก็อย่าไปจกตรงนั้น
ตรงไหนแถวคอกหมูอะเหรอใกล้ๆนะ
อ่าใช่ใช่ครับในคอกหมูเลย อ๋อตรงนั้น
อืม
แล้วอีกรอบหนึ่งคือเขาไปใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเป็นประชาชนใช่ไหมคือเขาอ่ะบอกกับผมว่าเขากลัวแบบผมกลัวแก๊งเดือดร้อนผมไปจกตรงนั้นเป็นไรไหมอะไรเงี้ยแล้วผมไปโกหกเขา
ใช่ครับ
คือเขากลัวแบบโดนถึงแก๊งไง ผมก็บอก
เอ้ยโกหกไม่มีแก๊งอะผมก็ไม่ได้หรอกนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่แล้วแต่แค่
ใช่ครับ ไม่พี่คือตรงนี้ผมจะบอกว่าผมกลัวโดนลามมาหาแก๊งด้วยผมก็ต้องแบบปฏิเสธไปด้วยอะพี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตรงนั้นนะผมเคยโดนจ้วงมาแล้วไงแล้วผมก็เลยแบบ
ก็เรื่องที่ขับหนีเหรอ
พยายามให้ตัวเองไม่ไม่คือผมพยายามที่จะเอาตัวเองรอดก่อนไงเพราะว่าผมก็กลัวไงพี่
ประเด็นคือตอนเขามาถามอ่ะไอ้เหี้ยยูตะบอกว่าไม่ใช่รถผม
พี่พี่น่าจะเข้าใจผมนะว่าแบบผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วอีกอย่างหนึ่งคือตรงนั้นอ่ะ
ผมงงว่ะ
คือผมก็เห็นบางคนเขาก็ไปจกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นอ่ะคือมันจกได้ผมก็เลยไปจก
ก็ขอโทษเขาก็พอมั้งไม่ต้องอธิบายหรอก
ใช่
ใช่อะไรล่ะกูบอกมึงเนี่ย
คือ
ค่ะเออก็นี่ไงกำลังจะขอโทษเขาแต่
บอกขอโทษเขาใช่อะไรล่ะ
คืออย่างเงี้ยครับพี่คือตอนแรกอะไอ
หมายถึงว่านี่ไงเพราะว่าผมก็บอกอยู่
ยูตาเนี่ยเขาไปจกอยู่แล้วเหมือนกับตอนที่เหมือนกับดูไว้เขามี story อยู่เงี้ย
จะไปอธิบายทำไมวะ
คือเขาจกอยู่เงี้ยแล้วตอนหลังมามันจกไม่ได้แล้วเขาก็ไม่รู้
ขอโทษ ตรงประเด็นก็จบแล้ว
บอกไปรอบนึงแล้วนะ
บอกไป นานนะครับ
ไม่นานครับ
ไม่ที่ผมฟังได้ยินมาพี่คือผมได้ยินบอกว่า
อ๋อคือ
อ่า อะไรมะเดี๋ยวแป๊บนึงขอเรียบเรียงก่อน
ขับหนีไปแล้วนะที่ใช้เวลาขับหนีไปไม่คิดไหนว่า ผมจะตามตัวหรือว่าคิดว่าผมจะปล่อยไปเลย
ผมไปหาที่แลนด์ครับผมไปหาที่แลนด์ แต่ไม่มีใครอยู่แลนด์เลยครับพี่ ไงก็ขอโทษด้วยครับพี่เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนั้นน่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะผมก็เห็นเขาจกกันอยู่ไง อันนี้ก็ขอโทษด้วยครับ
แล้วไม่บอกไม่มีแก๊งอะ
ที่ผมบอกว่าไม่มีแกงเพราะว่าผมกลัวเรื่องมาหาแกงไงพี่
ไม่เสียงติดเล่นมากเลยนะตอนนั้นอะกวนตีนเนาะ
ไม่ได้กวนตีนครับ
ที่หลังก็อย่าไปจกที่นั่นรู้เปล่า ต่อไปอ่ะ
แต่ว่าแปลกๆนะ
ครับ
อืม
คือถ้าจกแล้วแบบเออขอกองนึงทำคนทำ quest อะไรผมไม่ได้อยู่แล้วแต่จะขับหนีทำไม
อืม
แล้วก็ให้อีก
ผมกลัวอันนี้ที่ผมไปอ่ะเพราะว่าผมกลัวไงพี่
กลัวอะไรวะผมไปเพราะผม
มีอาวุธอะไรครับ
อะไรนะครับ
มีอาวุธอะไรครับถามได้ไหม
ของผมเหรอครับผมมีปากฉลามครับพี่
ใช่ใช่ หนึ่งหนึ่งไก่จงไหม
ไม่ดีกว่าครับ
ไม่เอาหนึ่งไม่เอาหนึ่งหันมา
ครับพี่
จะช่วยเพื่อนไหมครับช่วยไม่ได้อะ
นะครับ
แทงผมได้นะถ้าช่วยเพื่อนอะ
เราไม่เป็นไรคือน้องมันผิดก็ขอโทษแทนด้วยครับ อย่างที่หลังก็ไม่ต้องไปจกที่นั่นแล้วครับ
คือไอ้เรื่องจบอะมาขอมาถ้ามาขอกองสองกองผมให้ได้ครับ
อืมครับผม
แต่แค่ตอนแรกผมบอกไปแล้วแล้วรอบสองผมขอดูบัตร ถามว่ามีแกงไหมไม่บอกว่าไม่มี ไม่ให้ดูบัตรขับหนีทำเสียงตีน
อืม อืมโอเคครับโทษทีครับผมโทษแทนลูกผมด้วยครับ
ขอโทษด้วยจง ไม่
ไม่เป็นไรครับลุงไม่ผมคือผมแค่แบบ
จะถือใจความนะฮะ
ไม่ค่อยชอบคนแบบนี้เท่าไหร่มันกวนตีนอะ
อืมเข้าใจเหมือนกับอารมณ์แบบ ใช้คำพูดไม่ดีใช่ไหมครับ
มันไม่เชิงใช้พูดไม่ดีครับแต่มันแค่แบบน้ำเสียงมันกวนตีนอะ แล้วขับหนีขับอะไรอีก แล้วโกหกอีก ขอดูบัตรก็ไม่ให้ดู
อ่า
อืม
ก็ทุกคนตรงนั้นน่ะคอกหมูอ่ะมันเป็นของดูไว้นะครับเนาะ เอาไม่ใช่ของดูไว้หรอกคือดูไว้เขาชอบจกตรงนั้นแหละ แล้วก็ เหมือนกับว่าถ้าเขาไปเห็นงั้นเราก็ พูดไงดีคือ เอาเป็นว่าพวกเราเว้นตรงนั้นไว้ดีกว่าเนาะ
เหมือนกับหลงไหลเขาเคยบอกว่าถ้าเจอพวกผมอยู่อ่ะไม่ต้องจกแต่ถ้าไม่เจออะจกได้ไม่เป็นไร
ใช่เพราะว่ารอบแรกอะผมคุยดีมากนะผมบอกว่า ไปจกที่อื่นได้ไหมผมแบบผมบอกดีแล้วอะ ผมไม่ได้เรียกไม่ได้ขอปูนนะที่เขาจกไปเลยนะผมบอกว่าจกที่อื่นได้ไหมครับ เขาบอกว่าครับครับ ผมไปจกครับแล้วผมกลับมาเจอเขาอีก วันหลังเขาว่ามีแก๊งไหมเขาบอกว่าไม่มี ลุงก็บอกว่าขอดูบัตรได้เปล่า เขาบอกว่าไม่ให้ดูแล้วขับออกไปเลย
แล้วคุณก็ใส่สูทดูไว้ใช่ไหม ใส่ชุดดูไว้
เนี่ยครับใส่ฮู้ดเนี่ยใส่ชุดด้วยเลยครับ
ใส่ดูไว้เขาไม่ใส่น่องอยู่แล้ว
อืม โอเคครับมันอย่างนั้นมันไม่สมควรที่จะพูดอะผมก็ขอโทษอีกทีแล้วกันครับ ต่อไปก็คงไม่มีแล้วครับ โทษทีครับ
แต่ เพราะว่าผมอยากให้เข้าใจมุมผมด้วยว่าเออผมมาบอกดีๆแล้ว ผมแค่ไม่เข้าใจว่าจะโกหกทำไมแล้วจะขับหนีทำไมอะ ถ้าผมจะแทงอะผมแทงไปตั้งแต่รอบแรกแล้วที่เขาจกอะ
โอเคครับ
ไม่เป็นไร
โอเคขอโทษด้วยบาก้าขอโทษด้วย
ไม่เป็นไรครับผมก็เพิ่งรู้เรื่องครับ ผมมาดูเฉยพอดี
ครับผม
หาแบบว่า คนน่ารักแถวๆเนี้ย
ครับลุงผมขอโทษด้วยครับที่
อ่ะ เรียกมาเรียกมา
ขำแบบ
ขอโทษเช่นกัน
หมอครับ
ถ้า
เอาหมอตรงนี้ครับหมอ ตรงนี้
ขอโทษแทนน้องด้วย
รู้นิสัยอยู่แล้วจง
ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะ
เอ้า ไอ้บา
ครับ
ว่าไงครับ
ได้ข่าวไปจกแขกมาเหรอ
อะไรนะ
เฮ้ยใครจะไปบ้าง
ตรงนั้น
เดี๋ยวผมไป
ใครจะไปซ้อมมาที่แท็กครับ มายืนบนแท็กไป
พี่เจ้าทำอะไรอ่ะ
15 คน
ทำอะไร
ไม่น่าตึงว่ะกูดูทรงละ
ทั้งหมดเลยลุง
วันเดียวเราถึง 15 คนป่ะเนี่ย
กลับบ้านกลับ
ไอ้เหี้ยว่าอยู่ไป
ถ้าไม่ถึงก็เสียหมาเหมือนกันเนาะครับ
ถึง
ถึง
ไปด้วยป่ะเนี่ยฟ้าใส
เฮ้ย
ก็เสร็จก็ออกเลย
หัวจะปวด
คือแค่ฟ้าใสคนเดียวก็แบบไอ้นี่แล้วลุง
ไปซ้อม